อ้าวครับครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนะครับเอาละ อันนี้คือ ทุกวัน มีเพื่อนเพื่อนถามว่า พี่ทำไมสุขภาพพี่มันดีเกินไอ้เพื่อนรุ่นเดียวกันนะมันก็โทรบอกว่าเฮ้ยไอ้มึงอายุ เรื่องรุ่นเรามันมันไม่ค่อยเหมือนมึงนะนี่วะมึงทำไรอ่ะ ทำไมมึงแข็งแรงเว้ยเฮ้ยกูนี่อยากเป็นเหมือนมึงจัง คนนั้นคนนี้ก็ถามนะครับ หลานว่า โผเป็นยังไงบ้างทำไมแข็งแรง อาก็ถามว่าอา ทำไม หลานมันก็ถามว่าอาทำไม อาอายุ กับหนูต่างกันเลยหนูอายุ สามสิบเจ็ดปี ไปตรวจมวลร่างกายสุขภาพของร่างกาย ไปกับ คุณอา แต่หนูกลายเป็นคนหกสิบสี่แต่คุณอาอายุหกสิบปีแล้วไปตรวจมวลกระดูกทำไมเหลือเหมือนเด็ก สามสิบเจ็ดอ่ะ โอ้ย นี่แหละครับท่านผู้ชมเคล็ดลับสู่ความสุขภาพที่ดีครับตื่นมาเราต้องกินสามสหายอันหนึ่งก็คือ เขาบอกว่าเนี่ยข้าวโพดข้าวโอ๊ตข้าวกล้องข้าวสาลีอยู่ในนี้เดียวกันอยู่ในเนื้อเดียวกันนะครับอยู่ในกล่องในซองเดียวกันครับเราฉีกกินเลยครับสมัยก่อน รำข้าวจมูกข้าวต่างๆต้องเป็นของหมูกินหมูถึงมีสุขภาพแข็งแรงวันนี้เราข้าวโพดข้าวโอ๊ตข้าวกล้องข้าวสาลีจมูกข้าวรำข้าวอยู่นี่นี่หมดเลยครับสุดยอดธัญพืชอาหารที่สุดยอดเสริมสร้างพลังงานและต่างๆนะครับยิ่งไปกว่านี้ครับผมเราก็กินอะไรครับโรยัลมิกกับสารสกัดจากนมถั่วเหลืองอย่างดีเอามาเพื่อเปิดประตูเซลล์ให้ร่างกายเราแข็งแรงกระปี้กระเป๋านะครับ กินทุกวันนะครับวันละซองสองซองครับกินตาม ตามที่อยากจะกินนะครับเราก็เลยสุขภาพกระปี้กระเป๋ากระดีกระดายิ่งกว่านั้นครับ ไอ้หลานก็ส่งมาให้กินนะครับ กาแฟครับผสมโสมต้องเป็นโสมสกัดอย่างดีอีกต้องสกัดนะครับสกัดเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปครับมันก็กินแล้วกระดีกระดากระปี้กระเป๋าครับเมื่อเราเอาสามอย่างมา ฉีกแล้วก็ส่งชงใส่แก้วสักแก้วนะครับตอนเช้าทุกทุกวันตื่นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ชงครับเสร็จแล้วก็ชงนะครับท่านผู้ชมชงชงชง ชื่นใจมากครับรสชาติอร่อยมากเลยหอมชื่นใจ สามอย่างอยู่ในแก้วเดียวกันวันนี้วันทั้งวันมันมีแต่กระดีกระดากระปี้กระเป๋าครับอ่า <coughs> นี่ขนาดไปฉีดเข็มที่สามมาแล้วครับเมื่อวานนะไฟเซอร์นะครับก็มาบ้านก็ หลายๆคนก็ป่วยไข้เหมือนกันก็มีอาการนิดหน่อยครับนี่วันนี้ก็ น่าจะแกะได้แล้วครับว่าเรามั่นใจว่า แผลก็หายไม่ได้ค่ายอะไรมากนะครับไปฉีดไฟเซอร์มาแล้วสุขภาพก็ดีกระดีกระดาอีกครับ ก็ใครกล้าที่จะถ่ายมาแบ่งปันท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับเดี๋ยววันหน้าโทรมาจะต่อให้นะครับอร่อยมากครับ สามอย่างอยู่ในแก้วเดียวกันครับสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับแล้วมี ผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ไว้ประจำบ้านและตื่นมาเพื่อเป็นอย่างนี้นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชม